กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่อง Dtravel นะครับ เที่ยวไป ทั่วไทยกับณเด่นนะครับ วันนี้ณเด่นจะเดินทางออกต่างจังหวัดด้วย เจ้าน้องส้มนะฮะ Royal Enfield ครับ ครั้งแรกครับผม กรุงเทพศรีสะเกษนะครับ มีธุระไป ที่จังหวัดศรีสะเกษนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงมั่งทริปแรก ระยะทางเท่าไหร่แล้วใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะ รายงานให้เพื่อนๆได้ทราบตลอดนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้เรนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> บ่ายสองหน่อยๆฮะ เข็มไม้นะครับเพื่อนๆ โอ้ยมันแดดมันสะท้อน พันสี่ร้อยยี่สิบกิโลครับผม อ้าววอร์มเครื่องแล้วนะครับ น้ำมันยุบไปขีดหนึ่งฮะเดี๋ยวเรนต้องไปเติมครับ เดี๋ยวจะเซ็ตใหม่เลยนะฮะว่าเท่าไหร่ trip A trip B trip A อ้าวมันลบยังไงวะ โอเค trip A ครับ ร้อนร้อนเอ้ยมันสะท้อนแสงศูนย์กมครับผม เอาเลื่อนไปกันเลยเพราะว่าเราใช้กล้องถ่ายนะฮะ มันไม่มี GoPro ครับ เวลาเดินทางก็จะเห็นเป็นช่วงๆนะฮะเพราะว่าเอากล้องออกมาถ่าย เป็นมือถือนะครับผม อ่าไปกันเลยครับผม น้ำมันครับถังแรกครับเติมที่ปั๊มบางจากศรีนครินทร์นะครับ น้องเอาเก้าห้านะครับเต็มถัง
เก้าห้าเต็มถัง
จ้ะ
เต็มถังมันได้เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ น่าจะประมาณสองร้อยนะ โอเค
เก้าห้านะ
ครับขอถ่ายคลิปหน่อยนะ
จ้า
แต่ไม่ให้เห็นหน้าหรอก หรือจะเห็นหน้าด้วยดี <laughs> น้องคนเติมพลังงานให้เรานะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับว่า จากนี่ไปถึงศรีสะเกษจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่
เดินทางไปศรีสะเกษแล้วกัน
ใช่ครับ ร้อย ร้อยแปดสิบได้ไหมหนู
ประมาณ แปดสิบมั้งคะ
เออร้อยเจ็ดสิบนะครับผม
แปดสิบค่ะ
จ้า ถังแรกหมดไปร้อยแปดสิบบาทนะครับประมาณห้าลิตร ห้าลิตร ห้าจุดเจ็ดเก้าลิตรนะครับผมเพื่อนๆอ่าเต็มถังพอดี อันนี้ถังแรกนะครับ อ่าเต็มถังแล้วเพื่อนๆ ไปต่อได้เลยนะฮะผมจะใช้เส้นศรีนครินทร์นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามเก้านะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาออกวิภาวดีรังสิตซัดยาวไปถึงสระบุรีครับเลี้ยวขวาออกมิตรภาพ นะครับ ไปถึงสีคิ้วเลี้ยวขวาออกเส้นสองศูนย์สองสี่ฮะสาย ถึงสีคิ้วออก สายยี่สิบสี่ครับเพื่อนๆครับผมอ่ะไปกันเลย เอาเพื่อนครับตอนนี้ถึงดอนเมืองแล้วครับผม วันนี้รถเยอะมากเลย สถานีตากาเอ้ยสถา ท่าอากาศยานดอนเมืองครับผมสนามบินดอนเมือง ฝั่งซ้ายนี่สถานีรถไฟสายสีแดงครับ รถไฟฟ้านะครับ มาไปกันต่อครับผมตอนนี้ก็ถึงปตทบางปะอินนะเพื่อนๆใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าครับโอ้โหออกมาบ่ายสองบ่ายสามกว่าครับ ยังไม่ถึงร้อยโลเลยเพื่อนครับ อ่าเดี๋ยวกินกาแฟกันครับ วันนี้คนเข้าไปเลือกตั้งมั้งเนี่ย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาครับพรุ่งนี้เลือกตั้งน่าจะไปเลือกตั้งอบตกัน นะครับคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันครับเพื่อนครับ ได้แล้วกาแฟเพื่อน อ่า <coughs> โดบกาแฟแล้วไปต่อกันได้ครับเพื่อนๆอ่าวันนี้เอากระเป๋า คาดไว้ข้างหลังนะครับ สะพายแล้วมันเมื่อยไม่รู้จะล่วงแล้วมั้งเนี่ย ไปต่อครับเพื่อน เพื่อนไปต่อแล้วนะครับ ไป ยังอีกหลายร้อยโลครับ เพิ่งถึงลำตะคองครับสองร้อยโลแล้ว โหใช้เวลากี่ชั่วโมงวะเนี่ยบ่ายสองบ่ายจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยรถติดมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูครับบรรยากาศ ว่าจะให้ดูลำตะคองด้วยสงสัยไม่เห็นอะไรแล้วมั้งมันมืดขนาดนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูแค่ ตอนเติมน้ำมันก็แล้วกัน <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปต่อแล้วครับ น้ำมันเหลือสองขีดครับเพื่อนๆ เดินทางมาแล้ว สองร้อยสามสิบหกจุดห้า โลครับผม แวะเติมปั๊มบางจากตรง สีคิ้วนะครับตอนนี้ณเด่นม้วนมาเอ่ออะไรนะเส้นสายยี่สิบสี่ครับผมเส้นยุทธศาสตร์ โชคชัยเดชอุดมนะฮะเส้นนี้มันจะผ่านอำเภอเริ่มต้นที่อำเภอ สีคิ้ว ผ่านปักธงชัยผ่านโชคชัย ผ่านหนองบุญมากผ่านหนองกี่นางรอง ประโคนชัยปราสาท สังขะ ถ้าสุดสายแล้วก็คือขุขัน ขุนหารกันทลักษ์ ไปจนถึงเดชอุดมครับสุดสายเส้นนี้ฮะแต่ณเด่นพอถึง สังขะแล้วจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปลัดไปที่อำเภอปางกู่ครับมันจะเป็นเส้นทางลัดซึ่ง อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษจะติดกับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมันจะย่นเวลา ระยะทางก็น่าจะประมาณเท่าที่เคยวิ่งก็คือ ห้าร้อยห้าสิบโลนะฮะใช่มาจากกรุงเทพ อาจจะ บวกลบนิดหน่อยแต่ส่วนมากจะบวกขึ้นนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนเพื่อนๆ อ้าววันนี้
เออช่วยหันตรงนี้นิดนึง
ฮะ ขยับไปหน่อยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห เชิญเลยครับเอาตั้งให้ตรงใช่ไหม
อ๋อหันหันแต่แฮนด์ครับแต่ว่าตัวนี้ตรงๆหน่อยครับโอเค
โอเค ปั๊มบางจากอันนี้ขึ้นกับอำเภออะไรนะสีคิ้วปะ หรือสูงเนิน
สูงเนินครับผม
อ้าวขึ้นกับสูงเนินเหรอเอานึกว่าขึ้นกับสีคิ้ว
ถ้าสีคิ้วจะอีกฝั่ง
โอ้ครับเอาเพื่อนๆอันนี้ขึ้นกับสีคิ้วนะครับไม่ใช่เอ้ยไม่ขึ้นกับสูงเนินนะไม่ใช่สีคิ้วนะครับ
สูงเนินครับ
ครับผมอ่า ราคาน้ำมันวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดสามหก ครับ โซฮอเก้าห้า ปั๊มบางจากครับ ซัดไปเลยหนุ่ม ไม่น้อยกว่า
เบรกแรงเดี๋ยวมันจะพุ่งออก
โอ้เหรอโอเคอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆครับอ่าหมดไปแล้วสองร้อยสี่สิบโล
เพราะว่าหัวใจนี่มันมันแรง
เฉลี่ยแล้วโลละบาทเนาะเพราะความเร็ว ระยะทางได้สองร้อยสามสิบหกโลครับเฉลี่ยโลละบาทนะครับเพื่อนๆ กิโลละบาท แต่ความเร็วใช้ไม่เกินร้อยนะ
แค่เบรกนี่ก็ซื้อเวฟได้คันหนึ่งแล้วมั้ง
<laughs>
แค่เบรกข้างนึงซื้อเวฟได้คันนึงแล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะครับผมเออโอเคโอเคเพื่อนๆอ่ะน้องส้มพักสักครู่ครับ กินน้ำกินท่าก่อน อ้าวพักสักครู่ครับเพื่อนๆกินน้ำกินท่าก่อนครับอ่านี่ฮะ ดบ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 ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วไม่รู้เนี่ย น่าจะเกือบทุ่มหรือสองทุ่มแล้วมั้ง ไม่ได้เช็คเวลาโอเค เดี๋ยวโดบเสร็จก็ไปต่อนะเพื่อนอีกประมาณ สามร้อยโลครับ <laughs> สามร้อยโล น่าจะดึกอยู่วันนี้ ครับเพื่อนครับ ตอนนี้พักหายเหนื่อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับผม โอเคครับ อ่าไปกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็ ถึงสังขะแล้วนะครับอีกห้าสิบโลจะถึงบ้านของน้าเด่นเดี๋ยวแวะเติม ปั๊มน้ำมันปั๊มสุดท้ายก่อนเข้าบ้านนะครับปั๊มปตทสาขาสังขะนะครับ อยู่เส้น ถนนสายยี่สิบสี่ครับขาออกไปทางอุบลครับผมอ่าเพื่อนๆครับนี่ครับ ปั๊มปตทครับ เปิดตลอดคืนครับ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ครับที่นี่ อ่าเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่า อ้าวไม่โฟกัสวะ ขับมาแล้วสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดโลครับ ความจริงน้ำมันเหลือสองขีดนั้นเนี่ยมันหลอกเราครับเพิ่มอีกขีดหนึ่งอ่ะไปเติมกันดีกว่าครับเพื่อนๆมีสะสมแต้มด้วย เก้าห้าเต็มถังครับของปตทเพื่อนๆ แปดจุดสองห้าลิตร สองร้อยหกสิบบาทครับ เติมทั้งหมดสามครั้ง ครั้งแรกหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งที่สอง สองร้อยสี่สิบครั้งที่สาม สองร้อยหกสิบ นะครับผมอันนี้สองร้อยสี่สิบนี่เต็มถังนะครับ น้ำมันเต็มถังแล้วไปต่อเลยเพื่อนๆ แล้วครับ ถ่ายทีตอนถึงบ้านนะครับผม ตอนนี้ถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพเพื่อนๆทั้งหมดห้าร้อยเท่าไหร่นะ ห้าร้อยสิบสี่กิโลครับผม ถึงบ้าน